เบี้ยแก้คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง คนโบราณเชื่อว่าเบี้ยแก้เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ใช้ป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย การสร้างเบี้ยแก้คือการนำหอยเบี้ยซึ่งเป็นเงินในสมัยโบราณ มาใส่ธาตุกายสิทธิ์คือปรอทเพื่อให้ธาตุกายสิทธิ์ป้องกันอันตราย องค์ประกอบของเบี้ยแก้มีสามอย่างคือ หอยเบี้ย ปรอท ชันโรง หอยเบี้ยที่นำมาทำเบี้ยแก้ถ้าจะให้ขลังต้องใช้เบี้ยแก้ ที่มี สามสิบสอง ฟัน หรือให้เท่าอาการ สามสิบสอง ของคนเรา ถัดมาคือปรอทองค์ประกอบสำคัญของเบี้ยแก้ ปรอทเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่มีเสื่อมถอยในอิทธิฤทธิ์ ซึ่งในการนำปรอทมาทำเบี้ยแก้ต้องทำการล้างพิษปรอทให้สะอาดเสียก่อน เมื่อล้างพิษปรอทเสร็จแล้วก็นำปรอทนั้นหนักหนึ่งบาทมาทำเบี้ยแก้ได้หนึ่งตัวเท่านั้น และที่ใช้หอยเบี้ยมาใส่ปรอทเพื่อกันไม่ให้ปรอทหนีหายไปได้ เมื่อได้หอยเบี้ยและปรอทแล้วสิ่งที่ใช้อุดปรอทคือชันโรง คือแมลงตัวเล็กคล้ายผึ้งที่ทำรังตามโพรงไม้โพรงดิน เอาขี้ชันของแมลงชนิดนี้มาใช้อุดปากหอยเบี้ยเพื่อไม่ให้ปรอทไหลออกได้ แต่จะใช้เฉพาะขี้ชันโรงที่ทำรังอยู่ใต้ดินจึงจะขลังตามตำรา ได้อุปกรณ์ในการทำเบี้ยแก้ครบแล้วก็ทำการหาฤกษ์ยามในการทำเบี้ยแก้